คิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่พวกเราต้องลงคลิป ใช่ และผมนะครับได้ทำการมาเล่นแบบนี้ เพราะผมเห็นว่ามันมีคนเล่น 200,000 ถ้านับจำนวนตามที่ผมนับได้นะ ประมาณ 200,000 เท่าไหร่ไม่รู้ และสิ่งแรกที่ผมทำคือ ไม่ถ่ายคลิป ยังไม่ถ่าย เราต้องรอให้เรามีตัวเก่งๆกันเลยแล้วค่อยถ่าย และในที่สุดผมก็ได้ mythic มาเป็นที่เรียบร้อย เยปปี้ โอเค ในเมื่อเราได้ mythic มาแล้วเราจะเป็นรออะไรล่ะ ปุ๊บ เอ้ย โหมด hard โชว์ไปเลยดีกว่า <laughs> เราลองดูว่าโหมด hard มันเป็นยังไง ฟึบไปเลย อยากรู้จริงๆว่าโหมด hard เนี่ยมันจะยากแค่ไหนเพราะผมไม่เคยเล่นโหมด hard สักกระดานเลย ความโกรธ 100% What วาง mythic ไปเลยแล้ว วาง mythic ไปเลยปึ๊บ มา ฟึบ cooldown แม้ cooldown จะเยอะ แต่ damage ก็โคตรเยอะ <laughs> cooldown ไม่สนนะ ไม่สนเรื่อง cooldown เราสนแค่ damage เราต้องการแค่ damage <coughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเค เล่นต่อ ฟึบ นี่เราได้ skill มาแล้วโอ้ปุ๊บ เดี๋ยวไปดูมันมีเสียงเข้าในคลิปหรือเปล่าโอ้ยพอถ่ายคลิปทีไรมันชอบเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย มีคนมาเฉย เออไม่เป็นไรปุ๊บ กระโดดไป ฟึบโอเค ปึ๊บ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 ปิ้ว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  นี่เราต้องอัปเกรดไป ในเมื่อเราอัปเกรดเทพเจ้าแห่งการต้นเกมตันแล้วเราต้องอัปเกรดวิจิตต่อ <coughs> พึบ อุ้ยเรื่องหูอะไรอ่ะ นายมาตีอะไรตอนนี้นี่อ่ะแย่มาก เบื่อมาก อุ้ยเลือดเป็นหมื่นเลย เรา damage แค่1,000เองอะ เอา ทำไม1,000มันตายไวจังอะ สงสัยมี mythic มาด้วย <laughs> โอ้โห ต่อมาเป็น อะไร การโจมตีแบบไหน อยากรู้ เอาจริงไหม ไอตัวนั้นจะ damage เป็น ประมาณ300อยู่แล้วเนี่ย ไอตัวนี้ damage จะเป็น300อยู่แล้ว ผมก็ยังใช้มันอยู่ดี คือมันต้องใช้มันคือตัวต้นเกมที่สุดยอดที่สุดในโลก เอ้ย อ๋อ กดขาย กดตรงนี้ เอาจริงก็รู้ตั้งนานแล้วแหละ แต่แค่อยากลอง แล้วก็ map นี้คือ map ที่เปิด auto skip ยากที่สุดในโลก เนื่องจากส่วนใหญ่คนไม่ค่อยรู้กัน เพราะมันอยู่ตรงนี้ ติ๊บ ติ๊บ แต่ผมก็คิดว่ามันน่าจะรู้กันแหละ อยากบอก <laughs> ให้คลิปยาวขึ้น อะไรคือเจ้าชายแห่งคำสาป <coughs> ไอ้ยายแบบป้า โอ้ยหาวทำไมเนี่ย ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราจะกระโดดเล่นไปเรื่อยๆ ถ้าตังค์ไม่เกิน 5,000 ผมก็ไม่ชี้ตัวนี้หรอก แล้วมันก็น่าจะอัปเกรดสูงขึ้น มันน่าจะต้องเกิน 5,000 อ่ะเฮ้อเราตกตึก แต่เราไม่ตาย รีบี คิดว่าน่าจะประมาณ 6,500 ใช่ไหม ค่าอัปเกรด โห เงินมีตั้ง 4,000 เอาไปไอ้นี่ได้ไหม เอาไปใช้ในอันนั้นได้ไหม ไอเกมอันนั้นอะ ไอการสุ่มตัวละครอะ น่าจะสุ่มได้อย่างน้อยสัก ตัว secret <laughs> หรืออาจจะไม่ได้ แต่นี่ 8,000 แล้วนะ อุ้ย มาแล้ว ก็มันเหลือเงินอีก 2,000 แล้ว ผมจะทำการขายตัวนี้ทิ้ง แล้วก็เอามาอัปเกรดตัวนี้ เป็นแผนที่ชั่วร้ายมาก ปัง ขายทิ้งไปเถอะ แย่งซีนอยู่นั่นแหละ รำคาญและ แย่งซีน ปุ้ม ท่าอย่างเท่ ปับ เอฟเฟกต์เกมนี้นี่มันอลังการจริงๆ บูม จัดการมัน ปั๊ม เอ้า ไม่โดนตัวนี้เหรอ ทำไมไม่โดนอ่ะ เหลี่ยม เหลี่ยม จีเหลี่ยม จีเหลี่ยม ฟึบ โอ้โห บอสจะตายอยู่แล้ว เอ้ย นี่มันบอสตัวจริงนี่หว่า บอสของก๊อปตายแล้ว <coughs> เอาจริงไหมคิดว่าชาตินี้ก็น่าจะอัปเกรดมันให้ตันไปได้ บ้อม เอ้า ทำไมตีไม่เข้าอ่ะ อ๋อ มันมีโล่เหรอ โล่ จีเหลี่ยมอ่ะ โคตรเหลี่ยมเลย มีโล่ เฮ้ย อย่างน้อยยิง ยิง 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 อ้าว โห เหลี่ยมอ่ะ มาเหลี่ยมผม แอสโตทอยเลต แอสโตทอยเลต 2.0 เฮ้ย ยังไม่วาง ยังไม่วาง ดักไกลๆมาเลย ไม่วางอ่ะ ชาติเนี้ย ฉันไม่วางหรอก โอเค จังหวะนี้แหละ วางเลย พึบ พึบ
นี่คุยกับใครครับ
พึบ หนูทำคลิปอยู่ ชาตินี้จะผ่านไหมเนี่ย เนี่ยมันเหลี่ยมอ่ะ มันใช้เทคนิคการเหลี่ยม โคตรเหลี่ยมเลย จีเหลี่ยม พึบพึบ เอ้ย อีกแค่นิดเดียว เร็ว คูลดาวน์ 7 วิเอง อ้าว เฮือกลางโลก damage โคตรเยอะ ตายเพราะกลางโลก Damage มันแค่900เองอ่ะ น้อยมาก น้อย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  เออ ไม่เป็นไรมันเดินมา เดี๋ยวโล่มันก็น่าจะหมดแล้วแหละ เจอแล้วตัวที่เกลียดที่สุดในเกม ผมเจอตัวที่เกลียดที่สุดในเกมแล้ว จีอาเฮือ ตายเพราะกลางโล่อีกแล้ว เอาจริงไหม โล่มันคูลดาวน์เท่าไหร่เนี่ย พับเรียบร้อย เย้ ผมจะไปเล่นโหมด hard ต่อไปแล้ว โคตรยากเลย คลิปได้เท่าไหร่แล้ว 10 นาที เจริญ คลิปคนอื่นเขาเล่นได้หลายด่าน เราเล่นได้แค่ด่านเดียว10 นาทีแล้ว ต่อมา20 นาทีชัวร์ ฮะ นี่มันตัวอะไรอะ <coughs> ก็บอกแฟรงกี้โหดอย่างนั้นเหรอ ไม่สุ่มหรอก ไม่สุ่มอะยังไงก็ไม่สุ่ม นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย แม่มด อาดัตตี้ทิป <laughs> อ่านยังไงให้เป็นแม่มดอาดัตตี้ทิปอะ เราจะไม่เอาแฟรงกี้ เราจะมาตัวนี้ นักสู้ต้องคำสาป <laughs> เอาเป็นคลิปหน้าแล้วกัน ทางนี้ขี้เกียจฟาร์มแล้ว เดี๋ยวไปแอบฟาร์มดีกว่า ฟรีเดี๋ยวเล่น เอ้ย เกมนี้มีตัวละครอะไรบ้างมาดูกัน เราเพิ่งได้ legendary มาตัวเดียว ตำนานแล้วก็ เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้เป็น mythic หอ ทำไมมีตัวนี้สองตัว อย่าบอกนะเขาใช้แบบอันนี้สีขาวอันนี้สีแดงอะไรเงี้ยหรอ ตัว secret what อ๋อ นี่ shiny เหรอ shiny ถ้า secret แล้ว shiny น่าจะชาตินี้น่าจะสุ่มไม่ได้ มันมีคนสุ่ม secret shiny ได้ด้วยเหรอถามจริง โคตรดวงดีเลยนะเนี่ย เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอจบคลิปแค่นี้บ๊ายบาย.